สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาปิดท้ายคืนนี้ครับ ครูมาทำให้อีกสองข้อครับ เป็นเฉลยข้อสอบภาคกสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ อี พี สอง วิชาคณิตศาสตร์นะครับ ทุกคนทราบเนาะ ปีนี้ภาคกออกร้อยข้อครับ ก็แบ่งเป็นคณิตห้าสิบไทยห้าสิบประมาณนั้นเนาะ ถ้านักเรียนทำคณิตไม่ค่อยได้ก็ไม่เป็นไรครับ หวังว่าไทยเราจะได้เยอะเนาะ ก็มีลุ้นสอบผ่านครับเนี่ย สู้กันต่อไปครับ ครูก็พยายามอย่างเต็มที่เนาะ อ่ะ ไปต่อครับ ครั้งนี้เขาถามตัวเลขบนหน้าปัดนาฬิกาใช่ไหมครับ เป็นโจทย์จริงๆนี่แหละครับ ตัวเลขบนหน้าปัดนาฬิกาครับ ตัวเลขมันห่างกันกี่องศา เขาถามตัวเลข นักเรียนรู้จักหน้าปัดนาฬิกาใช่ไหมครับ มันก็จะมีตัวเลขอยู่ ถามนักเรียนว่าตัวเลขบนหน้าปัดนาฬิกา มันห่างกันเท่าไหร่ ถ้านักเรียนนึกออกตัวเลขมันก็จะมีแค่หนึ่งถึงสิบสองใช่ไหมครับ ส่วนขีดเล็กๆมันเป็นขีดไม่นับเป็นตัวเลขถูกไหม ต่อมาครับอีกข้อหนึ่ง ลักษณะคล้ายกันถามว่ามี cake ครับ มี cake แน่นอน cake เป็นรูปวงกลม แบ่งให้คนหกคนครับหกส่วน และส่วนละเท่าๆกันเนาะ ถามนักเรียนว่าได้ส่วนละกี่องศา อันนี้ครูตัดโจทย์สั้นๆนะครับเนี่ย แต่นักเรียนทราบใช่ไหมครับ ก็คือ cake รูปวงกลมเนี่ยถูกแบ่งเป็นหกส่วน ก็คือส่วนละเท่าๆกันนั่นแหละครับ ได้ส่วนละกี่องศา โอเคนะ มาดูวิธีคิดครับ จริงๆอันนี้สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ก็จะออก อันนี้ครูลอกโจทย์มาให้เฉยใช่ไหมครับ ก็จะออกคล้ายกับกพหกสามครับ ครูเคยเฉลยให้ดูเนาะ กพหกสาม ทุกวันนี้ครูก็ยังไม่ได้ลบคลิปนะครับเนี่ยไม่เคยลบ กพหกสาม ครูเฉลยมาแล้วปีหนึ่งใช่ไหมครับ มันออกกพหกสาม แต่ครูทำเฉลยให้ปีหกสี่อะไรเงี้ยครับ กพหกสาม เรื่องหน้าปัดนาฬิกาครับ ออกตรงๆครับ หน้าจอตามนี้เนาะ ครับ ครูเคยเฉลยไปแล้วเนาะ หน้าปัดนาฬิกาหนึ่งช่อง ห่างกันสามสิบองศา ถูกไหมครับ ใครเคยดูคลิปนี้ของครูมันก็ ก็จะทำได้อยู่แล้วล่ะ ถูกไหมครับ อันนี้เนาะเนี่ย ก็แสดงว่าอะไรครับ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการก็เอากพมาออกครับ ก็ตามนี้ครับ แต่เป็นกพหกสาม ดังนั้นนักเรียนฝึกทำข้อสอบบ่อยๆ มันก็ขึ้นก็ได้แต่ได้แก่ตัวเราถูกไหมครับ แต่เวลานักเรียนฝึกทำข้อสอบพยายามจะฝึกทำข้อสอบจริงนิดนึงครับ มันจะได้ใกล้เคียงใช่ไหมครับ เห็นภาพเนาะ อันนี้ครูเฉลยมาแล้วครับ เคยให้คำเฉลยมาแล้วตอบสามสิบองศา นักเรียนตอบสามสิบองศาก็ถูกนั่นแหละ ถูกไหมครับ มาอธิบายนิดนึง เขาบอกว่าตัวเลขบนหน้าปัดนาฬิกากับ cake รูปวงกลมเนาะ อ่ะมาเริ่มกันครับ หน้าปัดนาฬิกาเป็นแบบนี้บ้างเนี่ย ตัวเลขก็มีเลขหนึ่งถึงเลขสิบสองวนไปใช่ไหมครับ ดังนั้น มันก็คือวงกลมถูกแบ่งออกเป็นสิบสองส่วนใช่ไหมครับ มุมภายในวงกลม นักเรียนควรทราบเนาะ วงกลมหนึ่งวงอะ วงกลมหนึ่งวงมีมุมภายในสามร้อยหกสิบองศา เหมือนสามเหลี่ยมหนึ่งสามเหลี่ยมมีมุมภายในหนึ่งร้อยแปดสิบอะไรเงี้ยครับ ก็วงกลมหนึ่งวงมีมุมทั้งหมดสามร้อยหกสิบองศา นี่คือหนึ่งวง ถูกไหม นาฬิกามีสิบสองเลขใช่ไหมครับถูกแบ่งเป็นสิบสองส่วนก็เอาสิบสองหารสิบสอง สาม สาม หก ก็เป็นสามสิบองศาแค่นี้ครับหลักการ นักเรียนก็จะเห็นว่าแต่ละช่องของตัวเลขครับยกตัวอย่างเช่น เลขหนึ่งกับเลขสิบสอง ห่างกันสามสิบองศา เลขอะไรก็ได้ครับเรียนตัวเลขของมัน เอาเลขสี่ก็ได้เลขสี่กับเลขห้าก็ห่างกัน สามสิบองศา แต่ละช่องคือสามสิบองศาสิบสองช่องสิบสอง สาม สาม หกก็คือสามร้อยหกสิบองศาเป็นวงกลม ดังนั้นนักเรียนเห็นภาพใช่ไหมครับ อยากจะรู้ว่าวงกลมมันแบ่งเป็นกี่องศาก็ขึ้นกับว่าแบ่งกี่ส่วนครับ นักเรียนแบ่งสิบสองส่วนก็ ในเลขเนาะเลขมันมีสิบสองตัวครับ ก็คือเอาเลขหารนักเรียนก็จะได้ช่องละสามสิบแค่นี้ ดังนั้นใครตอบสามสิบก็ถูกใช่ไหมครับมาดู cake บ้าง cake หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ cake วงกลมถูกแบ่งออกเป็นหกส่วนหนึ่งส่วน หนึ่งส่วนสองส่วนสามส่วนสี่ส่วนห้าส่วนหกส่วนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ถูกแบ่งเป็นหกส่วนเนาะ วงกลมหนึ่งวงมีมุมทั้งหมดสามร้อยหกสิบองศา แบ่งออกเป็นหกส่วน ถูกไหมครับ ก็จะมีมุมทั้งหมดหก หก สามสิบหก หกสิบองศา เห็นภาพไหมครับแสดงว่าแต่ละมุมครับมันกลางห่างกันหกสิบองศาเนี่ยหกสิบองศา หกสิบองศาหกสิบองศารวมกันก็ทั้งหมดก็เป็นสามร้อยหกสิบถูกไหมครับหก หก สาม หก อ่ะนี่ก็หกสิบองศา หกสิบองศาหกสิบองศา หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก สาม หกถูกไหมครับดังนั้นก็คือนักเรียนถูกแบ่งเป็นหกส่วน ก็จะได้ส่วนละหกสิบองศาจบแล้วครับแบ่งวงกลมใช่ไหม อันนี้แบ่ง cake แบ่ง cake โจทย์คนละข้อกันกับแบ่งนาฬิกาก็หลักการเดียวกันแบ่งนาฬิกาแบ่งสิบสอง แบ่ง cake โจทย์บังคับให้หก ถ้าโจทย์บังคับแบ่ง cake สิบสองก็จะเหมือนนาฬิกาครับก็ได้สามสิบ ถ้าแบ่งเก้าก็หารไปเรื่อยแล้วแต่ถูกไหมครับเนี่ยสรุปคือหลักการง่ายๆคือเอาสามร้อยหกสิบองศา หารด้วยส่วน จะกี่ส่วนนักเรียนก็จะได้ มุมออกมา แค่นั้น ใช่ไหมครับ ดังนั้นกลับไปที่โจทย์ครับ โจทย์ถามว่าตัวเลขใช่ไหมตัวเลขห่างกันห่างกันสามร้อยหกสิบหารสิบสองพอมีตัวเลขสิบสองตัว สิบสอง สาม สาม หกก็ตอบสามสิบองศา cake แบ่งเป็นหกส่วน สามร้อยหกสิบองศาหารหก หก หก สาม หกก็ได้หกสิบองศา ดังนั้นใครสอบข้อ นาฬิกาก็ตอบสามสิบใครสอบข้อ cake ก็ตอบหกสิบขึ้นกับสัดส่วนการแบ่งว่าสรุปแล้วนักเรียนจะแบ่งหกหรือแบ่งสิบสองครับ เห็นภาพใช่ไหมครับจำรูปครูได้เนาะตัวเลขมันห่างกัน สามสิบ องศา แต่ cake อะครับมันแบ่งแค่หกส่วนก็ห่างกันหกสิบองศา ทั้งหมดคือหน้าปัดนาฬิกากับ cake ใช่ไหมครับใช้ลักษณะการคิดเดียวกันครับ หวังว่าคลิปนี้นักเรียนจะเข้าใจมากขึ้นเนาะก็นักเรียนก็ลองพิมพ์โจทย์มาแล้วกันนะครับเดี๋ยวครูดูว่าโจทย์มันสมบูรณ์ครูก็จะมาเฉลยให้เรื่อยๆครับบางทีโจทย์มันไม่สมบูรณ์นักเรียนครูยอมรับแล้วครูก็ไม่รู้จะไปแต่งโจทย์ยังไงเพราะว่าเราพยายามเอาโจทย์จริงเนาะแต่นี่โจทย์สมบูรณ์แล้วครับครูได้โจทย์มาจริงๆก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับตัวเลขข้อแรกเขาถามว่าตัวเลขห่างกันเท่าไหร่ คำตอบก็คือสามสิบองศา cake ห่างกันกี่ชิ้นหกชิ้นก็ชิ้นละหกสิบองศาถูกไหมครับชิ้น cake ครูวาดภาพให้ดูแล้วเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นครับฝึกฝนบ่อยๆครับเรียนอย่าท้อเนาะเราก็สู้กันไปเรื่อยๆครับไว้เจอครูในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ